พุทธวจนะ หมวดปฐมธรรม กรรมที่ทำให้ได้รับผลเป็นความไม่ตกต่ำ ภิกษุทั้งหลาย แต่ชาติที่แล้วมา แต่อดีต ตถาคตได้เคย ได้เคยเจริญเมตตาภาวนา ตลอดเจ็ดปี จึงไม่เคยมาบังเกิดในโลกมนุษย์นี้ ตลอดเจ็ดสังสารวัฏและวิถวิถกัป ในระหว่างกาลอันเป็นสังสารวัฏกัปนั้น เราได้บังเกิดในอภัสรพรหม ในระหว่างกาลอันเป็นวิถกัปนั้นเราก็ได้อยู่พรหมวิมานอันว่างเปล่าแล้ว ภิกษุทั้งหลายในกัปนั้น เราได้เคยเป็นพรหม ได้เคยเป็นมหาพรหมผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครครอบงำได้ เป็นผู้เห็นสิ่งทั้งปวงโดยเด็ดขาด เป็นผู้มีอำนาจสูงสุด ภิกษุทั้งหลาย เราได้เคยเป็นสักกะ เป็นผู้ ผู้เป็นจอมแห่งเทวดานับได้สามสิบหกครั้ง เราได้เคยเป็นราชาจักรพรรดิผู้ประกอบด้วยธรรม เป็นพระราชาโดยธรรม มีแว่นแคว้นจรดมหาสมุทรทั้งสี่ เป็นที่สุด เป็นผู้ชนะแล้วอย่างดี มีชนบทอันบริบริบูรณ์ประกอบด้วยแก้วเจ็ดประการ นับด้วยร้อยร้อยครั้ง ทำไมจะต้องกล่าวถึงความเป็นราชาตามธรรมดาด้วย ภิกษุทั้งหลายความคิดที่เกิดแก่เราว่า ผลวิบากแห่งกรรมอะไรของเราหนอ ที่ทำให้เราเป็นผู้มีฤทธิ์มากถึงอย่างนี้ มีอานุภาพมากถึงอย่างนี้ ในครั้งนั้นๆ ภิกษุทั้งหลาย ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่า วิบากแห่งสามอย่างนี้แล ที่ทำให้เรามีฤทธิ์มากถึงอย่างนี้ มีอานุภาพมากถึงอย่างนี้ วิบากแห่งกรรมสามอย่างในครั้งนั้นคือ หนึ่ง ผลวิบากแห่งทานการให้ สอง ผลวิบากแห่งทมะความบีบบังคับใจ สาม ผลวิบากแห่งสัญญมะการสำรวมระวังดังนี้ สาธุ